สำหรับ อี พี นี้นะครับ พบกับเกษตรตำบลคนเล่าข่าวนะครับ ประจำวันเสาร์นะครับ ท่านเกษตรกรสามารถสอบถามนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการมาตรการช่วยเหลือชาวนาประกันรายได้ปีที่สี่ ได้ในใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับ ผมจะเข้ามาตอบเป็นเคสๆไปนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดความกระจ่างขึ้นในข้อสงสัยของเกษตรกรทุกด้านทุกคนทุกครัวเรือนนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ